สวัสดีค่ะ Common Mistakes English ผิดบ่อยๆ episode 17 แล้วค่ะ มาดูประโยคของเราเลย Although it was raining, but we had the picnic. Although it was raining, but we had the picnic. เอาละค่ะ ให้เวลา 30 วินาทีเช่นเดิม ลองคิดสิคะว่ามันผิดยังไง แล้วจะแก้ยังไงดี เอาล่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันก่อน เฉลยนะคะก็คือไม่ต้องมี but แล้วค่ะ เพราะว่ามันมี although ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันค่ะ ประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ ประกอบด้วย subject บวก verb เนาะ แล้วก็ส่วนขยายจะมีหรือไม่มีไม่รู้แหละนะคะ จบแบบเนี้ยหนึ่งใจความเนี้ย เราเรียกมันว่าประโยค simple sentence simple sentence ก็คือประโยคที่มีหนึ่งใจความประธานทำอะไร ถ้าเราอยากจะให้ประโยคของเรามีความสลับซับซ้อนมากขึ้น เราก็เอาประโยค simple sentence 2 ประโยคเนี้ยมาอยู่ด้วยกันเนาะพอมาอยู่ด้วยกันเสร็จปุ๊บ ก็ไม่ได้สิ เพราะว่าอยู่ๆจะเอาประโยคที่มีใจความที่1กับประโยคที่มีใจความที่2มาอยู่ด้วยกันเลย ดื้อๆเลย ไม่ได้ มันต้องมีคนคอยเชื่อมมัน เราก็เรียกมันว่าคำเชื่อม คำเชื่อมจริงเนาะ ภาษาอังกฤษก็คือ connector นะคะ คำเชื่อม ทีนี้พอเชื่อมแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ประโยคนี้กลายเป็นประโยค compound หรือกลายเป็นประโยค complex ทีนี้ณตอนนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันคือ compound หรือมันคือ complex จำให้ได้แค่ว่ามันต้องมีคำเชื่อม แต่ทีนี้ในเมื่อมันมีใจความแค่สองใจความ คำเชื่อมใช้กี่ตัว ก็ตัวเดียวพอแล้ว ใช่ไหมคะ ก็ใจความมันมีแค่สองใจความ เพราะฉะนั้นใช้คำเชื่อมตัวเดียวพอ กลับมาที่ประโยคของเรา ประธาน verb ตัวที่หนึ่ง ประธาน verb ตัวที่สองเห็นไหมคะ ก็คือเป็นประโยคที่เป็นประโยค simple sentence เอามาอยู่ด้วยกันในที่เดียวกัน มันมีแค่สองใจความค่ะ ก็เอาคำเชื่อมตัวเดียวพอ เอาคำเชื่อมตัวเดียวพอนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเก็บ although เอาไว้ เราก็ตัด but ทิ้งไป หรือถ้าเราอยากเก็บ but ไว้ เราก็ตัด although ทิ้งไป ประโยคก็จะกลายเป็น it was raining but we had a picnic.
ได้สองแบบโอ้ขอโทษ จะ C ทำไมสองที โอเคนะคะ ก็เห็นไหมคะ ได้สองแบบ เพราะฉะนั้นสรุปแบบที่หนึ่งค่ะ Although it was raining, comma, we had the picnic. แบบที่สองคือ It was raining, comma, but we had the picnic. เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันมีใจความหนึ่งใจความสองเชื่อมกันด้วยคำเชื่อมตัวเดียวพอแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ